ผมแวะทานอาหารเที่ยงที่ขอนแก่น รถเราคันที่สี่ เราคันที่สี่นั่งมุมนี้ นี่เพื่อนเพื่อนร่วมทาง หายไปทีละคนสองคน
ไม่ได้มีตุงแล้วก็
เจ็ดสิบสองครับ
เดินเวียนประทักษิณ นะพร้อมด้วยจะห่มผ้าหน้าสีทองเป็นเครื่องสักการะต่อองค์พระธาตุผามแก่ นะก็ขอให้ท่าน นะหาที่นั่งที่พักผ่อนให้สบายทา นะมีความเชื่อนะเชื่อในพระพุทธศาสนาเชื่อใน คำสอนขององค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราแล้วนะเรา
ที่เดินไม่ไหวก็นั่งอยู่ในเต็นท์
จงอดโทษให้ด้วยในการที่จำเป็นต้องใส่รองเท้าเดินประทักษิณเนื่องจากแดดร้อนจัดค่ะและพระบริสุทธิคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งใจให้นิ่งเป็นสมาธิ นะคะตั้งใจให้นิ่งเป็นสมาธิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสาพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาสิโกปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสา
โก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจังโค
ทิทัง
ยะติทังจัต
อัตตาลิปุริสยุคาภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน
ปันโนสุข
สุขโต
โต
โล
โลก
กวิทู
วิ อ
อ
นุ
นุตต
ตต ร
โรปุญญาปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันนิอัฏฐะ
โลภะ
ต ระ
เอ
เอสะภะคะวะโตสาวกโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตรัง ปุญญ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุ ปฏิ
ยายะปฏิปันโน
ยายะปฏิปัน ภะคะวะโต
สาวกเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุลีการณิโย
ปะ
อนุตตรังปุญญเข
เอ
ตัง
ติตาโพวิญญู อาสิโกโอปะนะยิ
หุเนยโย
ทาทิเนย
ทักขิเนยโย อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาวกสังโฆ อุ สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอิติปิโสภะคะวา
ตัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสติ สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี
ปุญญาเขตังโลกัสสาติ ก็ได้รับผล ตามการประพฤติปฏิบัตินั้น
อายัญจยานวโร อายัญจะธรรมปาโร
นะที่
อายัญจะอภิทันโน
มา เป็นประทักษิณพบปะเราแล้วกลับเราไป
อายัสมโตเขมาตรัสสะ อุปสัมปทายา
การ ต่างๆ เราก็อนุโมทนา
อายัสมตาเขมาตเรนะอุปชาเยนะเอสายันติ
เราก็อยู่ตรงนี้ เชิญญาติโยมถวายกรรมคารพพระธา
สุนาโต
พระธาตุขามแก่น
เมพันเตสังโฆ
ทำการสร้าง
อายัญจยานวโร
ที่ ยืนที่มงคล
อายัญจะธรรมปาโร
เนาะ
อายัญจะอภิทันโน
ได้นะ
อายัสมโตเขมา
ครับขอ ขอ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วะตังอุกาสะ วันทา
อายัญจยานวโร
มิ
อายัญจะธรรมปาโร
ปัจจา
อายัญจะอภิทันโนี
สาล
อายัสมโตเขมาตรัสสะปทาเมกา
ริกธาตุโก ริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธุอนุโมทามิ นะท่านที่มีตุงนะก็หาที่ ปักตั้งนะหรือว่าแขวนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทานปารมีสัมปันโน ทานอุปปารมีสัมปันโน ทานปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีโนศีลอุปปารมี เมตตาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเมต ปัญญาอุปปารมี ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโสภะคะวะขันติปาร อิติปิโส ภะคะวะอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะพุทธัง อหังสุขิโตโหมิ นิทุกโขโหมิ ขอให้ตัวของเราเอง จงมีความสุข ปราศจากทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมดีอันใด มา
ร่วมบ่วงมาร
ถึงพระนิพพาน
พระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
ในไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเถิด
ในไม่ช้าไม่นานนี้ด้วยเถิด
ด้วยบุญกุศล
บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ค่ะ มันเดินไปอยู่ตรงกลางเลย นะ ค่ะขอบคุณค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะค่ะ เอามันเดี๋ยวเอาซองมาถวายพระคุณเจ้าสำหรับ
ทุกท่านทุกคนสิทธาวัตถุสิทธาวัตถุอิทังพลังขอผลบุญนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จหากต่อไปท่านก็เดี๋ยวมาเนาะ ยะถาวะอิวหาปุ
ที่จะเกื้อกูลให้ท่านนั้นปฏิบัติให้ถูกต้องกันจริงๆนะคะเพราะเราก็อายุมากๆแล้วมีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนา นะคะอยากที่จะ
ชนิดเดียวใช่ไหมคะ
ก็มหากุศลก็มีทั้งใช้คำว่าญาณวิปยุตก็คือไม่มีปัญญาประกอบด้วยถ้าใช้คำว่าญาณสัมปยุตก็หมายความว่ามีปัญญา ค่ะ
แรงแรงหรือยิ่งใหญ่คะ
ค่ะ
มหานี่แรงหรือยิ่งใหญ่คะ
มหานี่แปลว่าใหญ่ไงอย่างนี้ต้องเรียนกัน นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อุเบกขานี่มันจะเป็นความรู้สึกเฉยๆยังไงคะ
ระวังนะ
ฝั่งไทย มองไปที่ฝั่งลาว นครพนม วันนี้เป็นพระธาตุที่สองแล้วครับ วัดพระธาตุท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
พระธาตุท่าอุเทนของเราก็คือพระเดชพระคุณเจ้าหลวงปู่ศรีพัฒน์ ญาณสัมปันโน นักบุญแห่งลุ่มน้ำโขงตัวจริงนะครับ
อ่ายิ้มยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม
นี่พี่น้อง ใช้ งบจากพี่น้อง
เจริญด้วยศีล เจริญด้วยศีล สมาธิ สมาธิ ปัญญา ปัญญา เทพเทวาทุกท่าน ทุกท่าน เทวดา อากาสัตเทวดา ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาตังเวทิตังโพวิญญูหิติ ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย